มา ซ่อมแบตเตอรี่มือถือนะครับ ซึ่งซ่อมแบตมือถือนั่นเอง นะครับ อ่า เราใช้เครื่องนี้เป็นตัวทดลองนะ เพราะว่านี่เป็น Huawei ว าย เจ็ด สองพันสิบแปด นะครับ การทำ ทำการซ่อมเนี่ย มันสามารถซ่อมได้ทุกสถานที่นะครับ แต่ว่าวันนี้ผมต้องใช้ความร้อนจากเตานะครับ ใช้ตัวนี้นะ เป็นเครื่องเชื่อมนะครับ เครื่องบัดกรี เพราะว่า เพราะว่าเครื่องบัดกรีในบ้านผมมันไม่มี ดังนั้นผมจึงต้องใช้ไฟ ส่วนแบตที่เราจะใช้ เอ่อ ก็คือตัวนี้นะครับ เป็นแบต ที่ผมเอาไว้นานแล้วนะครับ อ่า แบตตัวนี้นานแล้ว ส่วนแบตตัวนี้เป็นแบตที่เสื่อมแล้วนะ คุณผู้ชมจะเห็นว่า แบตเตอรี่ตัวนี้มันเสื่อมจริงๆนะครับ มันบวมนะ อ่ะ ตัวนี้ มันบวมนะครับ และมือที่ผมดำๆเนี่ย ที่มันดำๆอย่างเงี้ยนะครับ เกิดจากถ่านนะครับ จากถ่านไฟตรงนี้ นะ จะเห็นว่าผมต้อง ใช้ไฟนะครับ ใช้ไฟเพื่อทำความร้อนในการ เชื่อมบัดกรีในวันนี้นะครับ นี่ก็คือวัตถุดิบของเรา หรือว่าการ เครื่องมือของเรานะครับ การซ่อมครั้งนี้ก็จะเป็นการซ่อมที่ค่อนข้างจะ แปลกนิดหน่อยนะครับ ไม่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 ค่อยแบบ มันก็เป็นงานซ่อมนอกสถานที่เนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือคุณผู้ชมก็ต้องทำตามได้นะครับ ดังนั้นผมจึง เอาตะปูนะครับ เอาตะปูเนี่ย เอาตะปูก็ได้ หรือว่าจะเอาน็อตก็ได้นะครับ มาผูกใส่กับเหล็ก หรือไม้ เอ้ย ไม้ไม่ได้หรอก เอาใส่กับเหล็กนะครับ เหล็ก อ่า พวกเหล็กอะไรก็ได้นะครับ หรือจะเอาเหล็กมาเลยก็ได้ เอาเหล็กมาทั้งดุ้นเลยก็ได้ นะครับ เราสามารถเอามาลนไฟแล้วก็เอามาทำเป็นเครื่องบัดกรีนะครับ นี่ครับ อันนี้ที่เราแกะออกมาเนี่ย แบตเตอรี่ใหม่ๆ หรือแบตเตอรี่ที่ที่ออกมาจากเครื่องนะครับ มันจะมี บี เอ็ม เอส นะครับ อ่ะ จะเรียกว่าเป็น บี เอ็ม เอส ของเครื่องนะ ตัวนี้เป็น บี เอ็ม เอส แบบ แบบนี้นะ เดี๋ยวดู เนี่ยครับ บี เอ็ม เอส แบบนี้ ซึ่ง เราแกะออกมาเนี่ย เราจะเห็นว่ามันจะมีแผ่น บี เอ็ม เอส ตัวนี้สำคัญนะครับ อย่าทำนี้นะครับ เราวัดขั้วบวกขั้วลบก็ได้ แต่ว่า ของผมนะครับ ของผม ผมจะเห็นว่าขั้วบวกขั้วลบมันอยู่อย่างนี้นะครับ เห็นไหม ขั้วบวกขั้วลบ มันจะมี มันจะมีบอกนะครับ ขั้วบวกขั้วลบ คือทำได้ทุกรุ่นนะ เปลี่ยนแบตอย่างเงี้ยทำได้ทุกรุ่นนะครับ ขึ้นอยู่กับแบตคุณน่ะ นี่ครับ ตัวนี้ขั้วบวก เห็นไหม มันจะเห็นเป็นขั้วบวก ฝั่งนี้จะเป็นขั้วลบครับ อืม โอเค นี่ครับ ปึ๊บ เราก็เอาออกได้แล้วนะครับ เราจะได้เป็นตัวแบตอย่างนี้ เห็นไหม ใช้เครื่องแบตเตอรี่ ผมจะได้ตัวแบตแบบนี้ แล้วทีนี้เราจะวัดยังไงครับว่าเป็นขั้วบวกหรือขั้วลบ พวกนี้แบตเตอรี่พวกนี้จะต้องวัดด้วยวิธีไม่ใช่วิธีพิเศษนะ เอาแบตเก่าเนี่ยแหละมาใช้ แบตใหม่ก็มีนะครับ มีลิงก์ มีลิงก์ให้คุณผู้ชมไปซื้อก็มีแบตใหม่เช่นกัน แต่ว่าตัวนี้ผมพึ่งตัวเองครับ ต้องพึ่งตัวเอง เพราะจำเป็นต้องเปิดเครื่องนะครับ เพื่อเอาไว้ฟาร์มเกม อ่ะ ก็ นะครับ มารับใช้ชาติ <laughs> ปลุกมันขึ้นมารับใช้ชาติ ต่อให้มันตายแล้วก็ตาม ปลุกมันออกมาจากโลงศพ แม่งใช่ รับใช้ รับใช้นายจนชีวิตจะหาไม่แล้ว อืม เราจะวัดยังไงนะครับ เนื่องจากว่าแบตเตอรี่เนี่ย เราจะยังไม่รู้นะครับ ตอนที่เราเอาออกมาครั้งแรกเนี่ย เราจะยังไม่รู้หรือว่าเราจะจำไม่ได้ว่าขั้วไหนขั้วบวกขั้วลบบ้างนะครับ เราก็วัดแบบนี้นะครับ เนี่ยขั้วบวกนี่นะครับ บวกลบจะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่าเออนี่บวกลบ อ่า สามจุดเจ็ด โวลต์ อ่ะ ถ้าเราเกิดว่าเราสลับปุ๊บมันก็จะกลายเป็นลบครับ เพราะว่ามันไม่ตรงกัน ขั้วไม่ตรงกัน ดังนั้นตัวนี้จะเป็นขั้วบวกนะครับ แล้วทีนี้ตอนเวลาที่เอา อ่าวงจรใส่ เราก็จะใส่ทาบลงไปอย่างนี้นะครับ เนี่ย ถ้าขั้วบวกมันตรงกัน เราก็จะใส่เข้าไปอย่างนี้ แต่ว่าตอนนี้ก็โอ้ย มันเก่าเกิน เก่าจนจะขาดอยู่แล้วเนี่ย ทำไงดีแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเราเอามาไว้ตรงนี้ เอาไว้อย่างนี้ แล้วก็พับลงได้ไหม พับลงแล้วก็ อ่ะ ได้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  เอา เอา เอาตามนี้แล้วกัน ตามนี้ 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 ปึ๊บ นี่ครับ แล้วเดี๋ยวเราพับลงครับ โอ้ งานไม่ได้ยากอะไร แต่ว่าเพียงแค่ว่าต้องอาศัยความประณีตนะครับ ตัวนี้พอเวลาที่เอาไปลนไฟเนี่ย มันจะ มันจะหาย เออ คือขั้วเชื่อมมันจะหาย ผมก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน แต่ช่างมันเถอะครับ อย่าไปถามหาสาเหตุเลย เพราะว่าควันมันน่าจะเข้าไปปิดเห็นนะ เราไม่สามารถที่จะเอานี่ได้ แต่เราก็ สามารถที่จะทำให้ วงจรมันร้อนได้อะ คือเรื่องการเปลี่ยนแบตเนี่ย เราสามารถเปลี่ยนได้ทุก ท่านั่งท่านอนท่ายืนท่าเยี่ยว ทำได้หมดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองดู เห็นไหม เสื่อมก็คือมันเสื่อมครับ เราอย่าไปฝืนสังขารมัน เราสามารถเอาแบตเตอรี่รุ่นอื่นเข้ามาแทนได้นะครับ อย่างพวก หัวเว่ย คือขอแค่ขนาดแบตมันเท่ากันกับฝาเครื่องอะ มันใช้ได้หมด เอาละ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็คือขั้วบวกขั้วลบนะครับ ประมาณนี้ อ่า พอเวลาที่เราเชื่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะทำการ พับลงนะ นะ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่ พอเราเชื่อมเสร็จนะ อันนี้ก็ฝนคมมันหน่อย อันนี้ไม่ต้องฝนก็ได้นะครับ ใช้ เอ่อ เครื่องบัดกรี อ่ะ ถ้ามัน ถ้ามันนี้ไม่ได้ก็ต้องฝนครับ อ่า มีดิโต้ ฝนมันไป ถ้ามันคมมากเกินไปนะครับ มันจะ มันจะเจาะ <laughs> มันจะเจาะแบต เกิดไฟลุกได้นะครับ ระวังด้วย เท่านี้ได้ไหม ได้ไหม สรุป ได้นะครับ อ่ะ ปึ๊บ พับอย่างนี้ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยครับ นี่ เท่านี้ก็ได้แล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องไปหา อ่า ต้องไปหา หาอะไรอ่ะ อ๋อ อ๋อ ห่วย นี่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 ได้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  กระเทป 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 จะแบบไหนก็ได้นะครับ แต่ว่าแนะนำให้เป็นตัวฉนวนกันความร้อนจะดี แต่ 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 แต่แล้วไงอ่ะ มันก็ มันก็แบบตอนเวลาถ้ามันจะไหม้อ่ะ มันจะระเบิด มันจะ มันจะผุ มันจะพังยังไง มันก็ต้อง อ่า ฉนวนอะไรก็เอาไม่อยู่ <laughs> เออ ก็จะเล่าแค่นั้นแหละครับ ถ้ามันจะไหม้ทั้งทีเนี่ย เอาละ แต่ว่าตัวนี้ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นเนาะ เรามัน เราผมก็จะบอกว่ามันไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับ ผมอาจจะพูดมากนะ แต่ก็ต้อง เพื่อ ความ เขาเรียกว่าอะไร เพื่อความครบอะ ไม่ให้ขาดตกบกพร่องนะครับ เพราะว่า เพราะว่าผมเคยเจอมาหลายอย่างกับเคสแบต แบตพวกนี้นะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเราใส่เข้าไปแค่ชั้นเดียวเนี่ย มันมีโอกาสที่แบตมันจะช็อตกัน หรือขั้วของขั้วของ บี เอ็ม เอส นะครับ มันจะไปตำอะไรอย่างเงี้ย ทำให้โทรศัพท์มันดับ แต่มันไม่พังนะ เพราะว่าไม่เคยเห็นโทรศัพท์พังเพราะ เออ แต่มันพังเพราะต่อผิดนะแน่นอน แต่ว่า ไม่เคยเห็นโทรศัพท์มันพังเพราะมันช็อตนะครับ มันช็อตกับบอร์ดหรือไอ้มันช็อตกับ ขั้ว ขั้วลบของเครื่องอะไรอย่างเงี้ย ไม่เคยเห็น แต่ว่า มันก็ไม่ดีครับ มันรำคาญนะครับ นั้น ดังนั้นควรจะใส่สกอตเทปหรือว่าเทป เทปไหนก็ได้อะ เออ ใส่เข้าไปสองชั้นนะครับ เพื่อไม่ให้มัน ทะลุออกมาโดนกับ เจ้าตัวแผงนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องกันนะครับ อันนี้อาจจะเป็นการ เอ่อ อาจจะเป็นวิธีการซ่อมบ้านๆ แต่คุณผู้ชมก็สามารถเอาไป ใช้ได้กับทุกเวท ทุกเพศ ทุกวัย ทุกวัยการทำงาน นะครับ ทุกท่านสามารถใช้ได้ อ่ะ ลองดูครับ ถ้าเผื่อมันไม่ติดนี่จะได้หน้าแตกกันตรงนี้แหละ ไว้ อ่ะ เดี๋ยวเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ หาหนังยางมามัด ใช้อะไรก็ช่างนะครับ จุดประสงค์ของคุณผู้ชมจะเป็นยังไงก็ช่าง เฮ้ย เหมือนแบตมันจะหลุดว่ะ ควรจะทำให้ดีก่อน ตั้งแต่แรกเนาะ ทำให้ดีแต่แรก ปึ๊บปึ๊บนี่ นี่นะครับ เรียบร้อย อยากได้มือถือ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า มันจะใช้ได้จริงหรือเปล่า เห็นไหม โอเค เรียบร้อยครับ ติด ติด แบตกำลังเหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ก็คือแบตถึงมันจะน้อยนะ แต่มันก็ไม่ได้ลดเร็วขนาดนั้นนะครับ ด้วยความที่มือถือเครื่องนี้มันสามารถขุดบิตคอยน์ได้ เล่นเกม อาร์ วี ได้ Free Fire ได้นะครับ ผมจึงเอามาฟาร์มทอรัม ซึ่งทอรัมเป็นเกมที่เอาไว้หาเงินนะ ใครที่ อ่ะ โอเค ใครมีข้อสงสัยอะไรนะครับ ช่วงท้ายคลิปนี้ก็ พิมพ์ถามด้านล่างได้นะครับ เพราะว่า ผมเนี่ยซ่อมมาทุกรุ่นแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูเครื่องที่ผมซ่อม อันนี้ก็จะเป็นระบบโซลาร์เซลล์ของผมนะครับ ตอนนี้ ผมขุดบิตคอยน์อืม มันจะกินอยู่ที่แปด ส่วนนี้ก็จะเป็นเครื่องขุดบิตคอยน์ของผมครับ นี่ เห็นไหมครับ มือถือแต่ละเครื่อง เนี่ย นะครับ ทุกเครื่องนะครับ คือขุดบิตคอยน์อยู่ทั้งหมดนะครับ เครื่องที่อยู่ตรงนี้ก็มี ก็มีแรงขุดเหมือนกันนะครับ เครื่องที่อยู่ตรงนี้ ส่วนเครื่องที่ห้อยไว้ตรงนู้นนะครับ ก็มี ส่วนนี้คอมผมนะครับ ก็ เห็นไหมครับ ผมเอามา มันทำงานทุกเครื่องนะ พวกนี้ อันนี้ก็คือไฟที่เอาไว้ตัดนะครับ ถ้าเกิดว่าแบตเตอรี่ของผมมันหมด จะเหลือ แปด โวลต์นะครับ เราเตอร์จะทำการตัด แล้วก็ ระบบขุดจะไม่ทำงานครับ อ่า มันก็จะไม่กินไฟ จะไม่กินไฟสักวัตต์เลย นะ แล้วถ้าคำถามว่าผมขุดแล้วมันได้อะไร ได้เงินนะครับ ได้เหรียญขุดบิตคอยน์เนี่ย ผมขุดได้ประมาณ วันละ วันละ หนึ่งจุดห้า เหรียญ ถ้าตีๆก็ หนึ่งจุดห้า เหรียญถึง สอง เหรียญ สอง เหรียญนะวันละ สามสิบ บาทเนี่ย เห็นไหมครับ ที่เห็นอยู่เนี่ย วันละ สามสิบ บาท บางครั้งเจอบล็อกนะครับ บางครั้งขุดเจอนะครับ ขุด มันขุดเองแล้วมันไปเจอ เอ่อ อะไรนะ แจ็คพอต ก็เจอแจ็คพอต มันคืออะไรนะครับ ก็เป็นเหรียญบิตคอยน์ แล้วถ้าไปเจอแจ็คพอตผมก็จะได้ คือแจ็คพอตมันคืออะไรเดีย มันขุดสำเร็จนะครับ ผมจะได้ สามสิบ บาทนะครับ สามสิบ บาทไปกินฟรีๆนะ อืม แต่วันนี้ ผมก็ทำการซ่อมมือถือเพื่อที่จะมาฟาร์มเกม เดี๋ยวผมจะเอาเครื่อง ที่เอาไว้ฟาร์มเกมของผมให้ดูนะครับ เนี่ยเครื่องนี้นะครับ เห็นไหม เครื่องนี้แล้วก็เครื่องนี้ นี่เครื่องนี้นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยเครื่องนี้